สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่HoonVision Podcast นะคะวันนี้เราอยู่กับพี่เอนะฮะจะมาคุยแล้วก็ recap กันอีกเรื่องหนึ่งที่มีประเด็นบวกปัจจัยบวกสำหรับสัปดาห์นี้เหมือนกันนั่นก็คืองานที่กำลังจะจัดขึ้น
ใช่ค่ะ โอ้ยอีก3 ปีข้างหน้า3-4 <laughs> ปีข้างหน้านั่นก็คือในเรื่องของการจัดการแข่งขัน
อืม
Formula One หรือ F1 นั่นเองค่ะ
อืม นี่ใครชอบความแข่งขันความเร็ว
<laughs> ความ ความเร็ว
น่าจะชอบงานสำหรับ่อีเวนต์นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกกี่ปีนะคะพี่เอ
ใช เขาจะเริ่มในปี 2571 เนาะ
อืม
อืมค่ะก็
อืมอ่ะเรื่องนี้ที่มาที่ไปมัน
มันเป็นยังไงใช่ไหม
เริ่มต้นได้ยังไงคะพี่เอ
ก็คือ ก่อนหน้านี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้มีการเสนออยากขอจัดเป็นเสนอตัวอยากจัดการแข่งขัน Formula One นี้ขึ้นมาทีนี้เขาก็ได้นำเข้าเสนอที่ประชุมคณะครมเนาะ
อืม อืม
ครมก็ได้มีมติออกมานะคะว่าเห็นชอบให้ไทยเนี่ยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน Formula One หรือ
อืม
F1 เนี่ยในปี ใน 5 ปีตั้งแต่ปี 2571 จนถึง 2575
อืม ปีนี้ปี68
ก็ถือว่า ใช่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีซึ่งเราก็ยังมีเวลาที่จะเตรียมตัวมากพอนะพี่ว่าอีก 3 ปีหรือ
อืม
4 ปีที่จะก่อนที่จะมีการจัดการแข่งขัน
เป็นเจ้าภาพการแข่งขันครั้งนี้อืม
เป็นใช่อือหือเราก็มีเวลาเตรียมตัวมากพออือหือ
อือฮึ
ค่ะซึ่งทาง หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ได้ไปศึกษาผลสำรวจอะไรมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เสนอเขาที่ประชุมครม
อืม อืม
ครมก็ได้มีมติอนุมัติแล้วซึ่งภายใต้กรอบวงเงินเนี่ย40,000 ล้าน
อู้อันนี้คือถ้าเราเป็นเจ้าภาพเราใช้วงเงินถึง40,000
อืม ใช่
ล้านเลยเหรอ
40,000 ล้าน
อู
ใช้
เย่อะกว่าแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตอยู่นะ <laughs> เออ
เอออาจจะเออใช่น่าสนใจซึ่งเขาก็มองว่าการจัดการแข่งขัน
น่าสนใจ อืม
F1 ในไทยเนี่ยจะช่วยเพิ่มศักยภาพเนาะ
อืม
ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ที่ดีและการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ
อืม
ดึงดูดนักท่องเที่ยวและแฟนกีฬาชนิดอื่นๆสร้างรายได้และมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจรวมถึงส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางในการจัดการแข่งขันกีฬาชั้นนำของโลกและ World Class Event Hub ในอนาคต
อื
อันนี้ก็คือเป็นเป้าประสงค์
ม ที่เขาจะจัด
ที่ ใช่
อีเวนต์ครั้งนี้ขึ้นมา
ใช่อันนี้แล้วหลายคนก็คงอยากจะรู้แล้วแหละว่า
อืม
Formula One หรือ F1 เนี่ยมันคืออะไรจริงๆพี่ไม่เคยดูกีฬา
อืม ประเภทนี้เอาจริงๆก็ไม่ใช่แนวเราเหมือนกันนะมันใช่มันไม่ค่อยไม่ใช่แนวเรา
ประเภทนี้เลย มันห่างไกลตัวพี่เหมือนกันแต่ถามว่าเราอ่ะเคยเห็นไหมก็คือเห็นผ่านในจอทีวีเนาะก็คือเขามีเป็นมันเป็นการแข่งขันระดับโลกอะยังไงมันก็ต้องดังโด่งดังอยู่แล้วแต่ทีนี้สำหรับคนที่ไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ อ่า มันคืออะไรกันแน่ถ้ามีคนถามว่าเออตัว
เออ
Formula One คืออะไร
อืม
Formula One หรือก็ F1 เนี่ยก็คือการแข่งขันที่เป็นรถยนต์แข่งสุดหนึ่ง
อืม
เรียกว่าเป็นมืออาชีพระดับโลกเลยก็ว่าได้เนาะแล้วก็เป็นเขาเนี่ยจะไปทยอยการแข่งขันแบบตามระดับประเทศทั่วโลกแบบกลางปีซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็มีการจัดแข่งขันไปบ้างแล้วค่ะพี่เอไม่ว่าจะเป็นตัวของอิตาลี
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ออสเตรียอังกฤษญี่ปุ่นจีนแล้วก็สิงคโปร์จะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยมันเป็นประเทศใหญ่ๆที่เขาได้มีการจัดแข่งขันค่อนข้าง
อือฮึ อืม อืม
หลายๆหลายๆประเทศเลยทีเดียวนะฮะรวมถึงการแข่งขัน
อืม ค่ะ
F1 เนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดยอดการแข่งขันรถยนต์ที่ ทดสอบในเรื่องของความเร็วความก้าวหน้าทางด้านวิศวกรรมแล้วก็การออกแบบความเคลื่อนไหวที่เร็วที่สุดเนี่ยเห็นไหมมันแบบว่า
อืม
มุ่งไปเลยใครเรียกไปเร็วสุดเข้าเส้นชัยได้อะไรเงี้ยก็เป็นการแข่งขันบ้านเราจริงๆ
อือฮึ
ไม่ใช่ใส่แว่นแน่นอนนะไม่อะไรประมาณนั้นคือเขาเป็นมืออาชีพระดับโลกที่เขามาจัดแข่งขันทั่วโลกเป็นเหมือนทัวร์นาเมนต์ทั่วโลกเลยที่เขามีอยู่นะฮะและหลายประเทศเนี่ยเขาก็ให้ความสนใจที่อยากจะเป็นเจ้าภาพสำหรับฟอร์มูล่าวันนี้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าการจัดครั้งหนึ่งเนี่ยมันสามารถดึงแฟนๆทั่วโลกเนี่ยที่ชอบความเร็วการแข่งขันแบบนี้เนี่ย
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อือฮึ เออใช่ อืม
เข้ามา ใช้ชีวิตเข้ามาเดินทางเข้ามาในประเทศมากขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะได้อานิสงส์ในเรื่องของทางอ้อมนั่นก็คือการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของที่พักที่อยู่ที่กินต่างๆที่เขาจะเข้ามาชมการแข่งขันครั้งนี้เนาะ
อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่รัฐบาลเราพูดบ่อยๆเลยนั่นก็คือ soft power การที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศมากขึ้นเนี่ยเราก็เป็นโอกาสหนึ่งที่จะสามารถผลักดัน
อืม
soft power ให้มันเติบโตได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยเป็นทางอ้อมในการจัดฟอร์มูล่าวัน
อืม อืม อืม
รัฐบาลเองเขาก็คงมองแล้วเอ้ยถ้าเราเนี่ยทุ่ม 40,000 ล้าน
อืม
มันน่าจะได้มากกว่านั้น
อืม
มีความน่าสนใจ
อืมอืม
แล้ว ในมุมหนึ่งพี่เอ
อืม
ถ้าฟังแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเป็นการแข่งขันระดับโลกไทยเรามีความพร้อมขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ จริงๆจริงๆเนี่ยปัจจุบันเนี้ย ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬาเนี่ยเขาได้มีการจัดทำผลศึกษาเนาะก่อนที่จะไปสู่ตรงนั้นเขาก็ได้มีการศึกษาแล้วนะคะว่า
อืม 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 เล็งๆก่อนว่าจะตรงไหนดี
ใช่ก็คือเขามองว่าระยะเวลาศึกษาโครงการตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงปี
อืม
2571 เนี่ยเพียงพออือหือเนื่องจากขณะนี้เขาได้มีข้อมูลเบื้องต้นไว้แล้ว
อืม อืม อืม
แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง Formula One Group แล้วก็สำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการ
อืม
อืม ค่ะ ส่วนผลการศึกษาเนี่ยที่มีที่คาดว่าจะเป็นไปได้เนี่ยก็คือในด้านของการจัดการแข่งขันเนี่ยจะมีระยะเวลาด้วยกัน3วันต่อปี
อู้
อือฮึเป็นเวลา5ปีก็คือตั้งแต่ปี 2571 จนถึง 2575 เนี่ยจะตรงกับวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ของเดือนมีนาคมและก็เดือนกันยายน
อืม อืม
พื้นที่ศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดงานเบื้องต้นเนี่ยเขามอง
อันนี้หลุดละอืม
ไว้ที่พื้นที่8พื้นที่ด้วยกัน8บริเวณเนาะ
อืม
ก็คือ ในโซนแถวสวนจตุจักรอะตั้งแต่พื้น
อ๋อ
ก็จะมีตั้งแต่พื้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สถานีขนส่งหมอชิด2 พื้นที่ตลาดนัดจตุจักรพื้นที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
อืม อืม
พื้นที่สวนจตุจักรพื้นที่สวนวชิระเบญจทัศน์เนาะหรือสวนรถไฟ
อืม
พื้นที่ของบริษัทปตท.แล้วก็พื้นที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
อ๋อเป็นย่านฝั่งนี้หมดเลย
ย่านฝั่งแถว
แถวบ้านเราเนี่ยนะ <laughs> แถวหุ้นวิชั่นเลยนะ
เออ ใช่
ไม่ได้ไกลกันมาก
ไม่ได้ไกลกันมากไม่ได้ไกลมากโดยเขาผลการศึกษาต่อจากพื้นที่แล้วเนี่ยในด้านของการแข่งขันแล้วเนี่ยเขาก็มองไปถึงในด้านของเศรษฐกิจด้วย
อืม อืม อื
ว่ามันจะส่งผลยังไงต่อเศรษฐกิจได้บ้าง
ม อืม
นี้เขาก็คาดการณ์ว่าจะมีจำนวนผู้เข้าร่วมงาน Formula 1 ในไทยเนี่ย
อืม
ในกรณีที่จะมีการจัดในปี 2571 เนี่ย
อืม
เขาอ้างอิงจากสัดส่วนของผู้เข้าร่วมการแข่งขันรถยนต์ Formula 1 จากจำนวนนักท่องเที่ยวภายในประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศของ 21 ประเทศนะที่เป็นเจ้าภาพ
อืม อืม
ก็คือพบว่ามีความเป็นไปได้ในระดับสูงที่จะมีจำนวนผู้เข้าร่วมงานในไทยในปี 2571 เนี่ย
อืม
ประมาณ 407,000 คน
อู้
โดยใช่ประมาณนะแล้วก็มีจำนวนผู้เข้าร่วมต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่
ลาวๆอืม
81,000 คนและสูงสุดอยู่ที่เกือบ
อืม
600,000 คน
อู้เยอะนะ
เยอะ
อืม พอสมควร
อันนี้ก็คืออ้างอิงจากอ้างอิงจากจำนวนผู้เข้าชม
ครั้งที่พันอ
ของเจ้าภา พครั้งที่ผ่านๆมา
อ๋อก็เป็นสถิติที่เขาเอามารวบรวมกันมาอืม
ใช่ ทีนี้มันก็จะมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วย
อืม
เขาคาดว่าเนี่ยตลอดระยะเวลา5ปีเนี่ยจะมีผู้เข้าชมการแข่งขันเนี่ย ประมาณ 99,875 คนต่อวัน
อืม
จำนวน3วันเนี่ยรวมทั้งสิ้นเนี่ย
อืม
299,625 คนต่อปี
โอ้
ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
อืม
70-30 นะคะ
อืม
ซึ่งเขาคาดว่าจะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับธุรกิจเช่นโรงแรมอาหารแล้วก็บริการขนส่ง
อืม อืม
ทำให้เงินสะพัดทางเศรษฐกิจระหว่างการจัดการแข่งขันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 16,000 ล้านบาท
โอ
ต่อ้ปีนะคะแล้วก็ส่งผลให้มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มขึ้น 14,000 ล้านบาทต่อปี
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะคะสร้างรายได้จากการจัดเก็บภาษีของภาครัฐเนี่ยเฉลี่ย 1,400 ล้านบาทต่อปีด้วยเกิดการลงทุนใหม่เฉลี่ยประมาณ
อืม
7,000 ล้านบาทต่อปีแล้วก็สร้างงานใหม่ในประเทศไทยประมาณ
อืม
8,000 ตำแหน่งต่อปีอัน้นี้คือเป็นประโยชน์
โอ มหาศาล
มหาศาลจริงๆคือนักท่องเที่ยวก็จะกรูกันเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็จะมาสร้างรายได้
เยอะมากพอสมควร อืม อืม
มาจับจ่ายใช้สอยสร้างรายได้ให้กับคนไทยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมร้านอาหารคือตั้งแต่ระดับบนลงล่าง
อืม อืม อ๋อยันอัตราจ้างก็งานก็เพิ่มขึ้นด้วย
พี่ว่า ใช่อัตราจ้าง
มันได้ไปหมดอืม
ก็เพิ่มขึ้นด้วยทีนี้แต่จริงๆพี่ก็มองว่าผู้รับเหมาพวกแบบว่าทำถนนอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะได้อานิสงส์ไปด้วยนะ
อันนี้ส่งนะเพราะว่าถนนแถว
ถนนบ้านเราก็
ถนนโซนจตุจักรก็อยู่
<laughs> เออก็อยู่ขอเนี่ยไม่พูดอะไรใดๆ จริงๆก็จริงๆตั้งแต่ประกาศออกมามีคนก็มาแซวเหมือนกันว่าอยากให้ไปแถวพระรามสองจังเลยอะไรอย่างนี
<laughs> ได้ เออจะได้รีบส้ร้างให้เสร็จสักทีนะเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีใช่ไหม่
เออ ใช อะไรอย่างงี้ก็มีคนมาแซวว่าแบบเออถนนหนทางบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าจะแบบ
เออ อืม ใช่
น่าถ้าจะจัดการแข่งขันครั้งนี้จริงๆนะ
อืมอืม
ก็มองว่าถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะต้อง
ถนนจะดีขึ้นมาทันที
เราคงไม่เอาฟอร์มูล่าวันมาตกขลุกปุกปักอย่างนี้มันก็คงไม่ได้เอออะไรอย่างนี้เนอะเพราะว่าเขาก็แข่งขันระดับโลกนะถนนเราก็ต้องระดับโลกด้วยมันก็ต้องรองรับกันไปเนาะอีเวนต์เราคนไทยที่หนึ่งเสียหน้าไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็เชื่อว่าเขาต้องทำให้มันดีขึ้นอืม
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวรอเขาหลุด ใช่ อืม ใช่ อืม ใช่ทีนี้ทางประโยชน์ทางด้านสังคมเป็นยังไงบ้างคะน้องเติ้ล
โอ้แน่นอนเยอะมากค่ะก็เขาก็บอกว่าก็อย่างที่พี่เอพูดมาสักครู่นี้เนอะว่าในเรื่องของสังคมเนี่ยก็เชื่อว่าเขาจะน่าจะพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของถนนหนทางเนอะ
อืม ใช่
แล้วก็เรื่องระบบขนส่งมวลชนเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาด้วยรวมถึงดิจิตัลการเงินแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในย่านๆที่เขาจะมีการจัดงาน
อืม อ่า อืม
เหล่านั้นด้วยนะฮะแล้วก็สร้างโอกาสในการจ้างงานมากขึ้นด้วยในหลายๆระดับ
อันนี้สำคัญนะ
รวม ใช่
การจ้างงานเนี่ยเพราะว่าทุกวันนี้เด็กจบใหม่ก็ไม่
แน่นอน ตกงานกันเยอะใช่ว่างงานเยอะมากอืมก็
จบงานกันเยอะ ใช่ ก็เป็นโอกาสนะพี่ว่าก็ถือว่าเป็นแบบเออสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทย
ใช่ ใช่ก็ไม่แน่นะเด็กจบใหม่อาจจะ
เป็นเรื่องที่ดีมาก
เราเด็กจบใหม่อาจจะแบบไปขายลูกชิ้นอย่างงี้แถวๆงานฟอร์มูล่าวัน
ได้ ไม่เลือกงานไม่ยากจน
ใช่ขายร่มเพราะว่าเราก็ร้อนอยู่อะไรอย่างงี้ขายพัดลมอะไรอย่างงี้เนาะก็ไม่แน่จริงๆมันอย่างที่บอกเลยเนาะว่าจัดงานอีเวนต์หนึ่งทีเนี่ยมันได้กันหมด
อืม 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 ได้กันหมดได้ทุกภาคส่วน
ใช่ทั่วหน้าใช่
อืม
รวมถึงห้างใหญ่ๆเองเนี่ยก็อาจจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น
ใช่
ระดับโรงแรม
อืม
อาจจะขยายธุรกิจมากขึ้นเพิ่มห้องเพิ่มเที่ยวบินมากขึ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เขาก็ต้องมีการเล็งเห็นที่จะจ้างงานเพิ่มขึ้นแน่นอนก็เชื่อว่ามันน่าจะไปได้
อืม อืมอืม ค่ะ
นะรวมถึงเรื่องของกระจายรายได้ในระดับประชาชนสู่ชุมชนท้องถิ่น
เอออันนี้
เออ เมื่อผู้คนมีการเงินใช้จ่ายที่ดีขึ้น
อืม
ระบบหมุนเงินหมุนเวียนภายในประเทศก็จะดีขึ้นด้วยเขาก็มองว่าอย่างนั้นรวมถึงเนี่ยจะสร้างในเรื่องของความสนใจด้านวิศวกรรม
อืม อืม อืม
แล้วก็ด้านเทคโนโลยีรวมถึงSTEM education
มันคืออะไร
STEM เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เหมือนเขาสอนเด็กๆค่ะพี่เอก็คือเหมือนประมาณว่าจะสอนเรื่องวิศวกรรม
อืม
scientist มีเรื่องของ
อืม
คณิตศาสตร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นซึ่งเขาบอกว่า
ว้าว
เมื่อมีการแข่งขันแบบเนี้ยเด็กๆน่าจะชอบความเร็วเหมือนลูกๆหลานๆเราเนาะเขาก็ชอบรถแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะสร้างแรงจูงใจให้เขารู้สึกชอบเรื่องงานวิศวกรรม
อืม เออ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  โอ
อาจ้จะนำไปสู่เรื่องของการที่จะสอนเรื่องเกี่ยวกับ STEM อันนี้ขึ้นมาด้วยใช่มันเป็นหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งที่เขาคิดว่าน่าจะไปกระตุ้นให้เด็กๆเนี่ยสร้างความน่าสนใจในเรื่องการแข่งขันรถยนต์ครั้งนี้ก็ได้
ว้าว อ๋อ อ๋อ อืม
รวมถึงซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
รัฐบาลเราพูดบ่อยมากซอฟต์พาวเวอร์อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะมีพวกกางเกงชงกางเกงช้างศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเขาก็มองว่าถ้ามีการแข่งขันอะไรเข้ามาแบบนี้ก็อาจจะสร้างมูลค่าการเผยแพร่
ค่ะ อืม อืม
โอกาสกับ ต่างชาติให้เห็นวัฒนธรรมไทยรวมถึงซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วย
อืม อืม
รวมถึงดึงดูดนักท่องเที่ยว ที่มากขึ้นด้วยในอนาคตก็เป็นได้เห็นไหม
อืม อืม อันนี้มันก็เป็นในแง่ดีเนาะอันนี้ผลศึกษาเราก็พูดแต่สิ่งที่ดีเนาะแต่ผลเสียเขาก็มีศึกษานะแต่มันอาจจะน้อยกว่า
อืม ใช่ใช่
ข้อดีอยู่แล้ว
ใช่
ข้อเสียก็คือเรื่องแบบส่งเสียงดังมลพิษภาวะอะไรอย่างนี้ก็
อ่ะมันก็ต้องไปดูกันว่าไอ้อย่างที่เรารู้กันว่า
ใดๆ อืม
ย่านแข่งขันเป็นย่านชุมชนพอสมควรเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันก็ต้องไปดูไม่รวมถึง
ใช่ อือฮึ
PM 2.5มันจะขึ้นไหม
ใช่
เออมันก็ต้องไปคอยดูกันไป
อืม ใช่
แล้วไม่ยังไม่แน่ใจด้วยเรื่องเคาะวันเวลาจัด
อย่างเพราะว่า
อืม
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการศึกษาเนาะศึกษาทีนี้มันก็จะมีระยะเวลาที่เขาต้อง
อืม
จัดประมูล
อ่า
ก่อนที่จะเข้าประมูลมันก็ต้องขอครมอนุมัติอะไรอย่างนี้
อืม
แต่พอครมผ่านแล้วเนี่ยไฟเขียวแล้วเนี่ยมันก็จะไป ก็ต้องศึกษาต่อนะว่าเออระยะเวลาจากเนี่ยหลังจากปัจจุบันจนถึงการจัดการแข่งขันนั้น
อืม
เป็นยังไงเป็นยังไงเพื่อนำส่งแบบนำเรียนคณะรัฐมนตรีเรื่อยๆ
อืม อืม อืมคิดเล่นๆนะพี่เอเมื่อกี้มันแวบเข้ามาในหัวก็คือถ้าสมมติว่าจัดช่วงหน้าฝน
อืม อืม อืม
ถนนหนทางบ้านเรา
เออเขาก็ต้อง
การแข่งขันฟอร์มูล่าวันจะกลายเป็นวิบากทันที
เออ
<laughs> เนาะมันก็อยากก็อย่างที่บอกเนาะว่าแบบเออก็ต้องไปดูความพร้อมเออ
มีนาหรือกันยาก็ยังไม่ชัดนะว่าจะจัดเดือนไหนจะจัดวันที่เท่าไหร่ลงตัวยังไงมีการจ้างงานจ้างอาชีพอาชีพไหนบ้าง
อืม อืม
โซนไหนใน8พื้นที่มันก็ต้องเลือกมา
เอาให้มันดีๆอะเนาะอืม
ไหม เออจะต้องเลือกคัดจาก8พื้นที่ให้เหลือ
อืม
สักหนึ่งหรือสองหรืออะไรไหมคืออันนี้เรายังไม่มีความรู้เรื่อง
อืม ข้อมูลอะไรอืม
ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะคะ
ก็ต้องไปลุ้นว่าเขาจะประมูลได้หรือเปล่าด้วยเนาะอืม
อันนี้เป็นผลการใช่มันก็ต้อง
อืม
ไปรุ้นอีกทีว่าเราแต่ก็เอาใจช่วยนะรัฐบาลถ้าสมมติว่าเราได้เป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันฟอร์มูล่าวันนี้นะมันจะสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอะมหาศาล
อืม อืม
ซึ่งโบกซึ่งก็ตรงกับนักวิเคราะห์เนาะเขาก็มองว่าอย่างบลดาโอเนี่ยเขาก็มองเป็นบวกนะหากไทยได้เป็นเจ้าภาพจัด
อ้าวเขาว่ายังไงกันบ้าง อืม อืม
F1
อืม
ซึ่งเขามองว่าจะช่วยกระตุ้นให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกปีละ300,000 คน
อืม
ซึ่งก็จะเป็น upside ต่อจำนวนนักท่องเที่ยวรายปีประมาณบวก 1%
อืม
ขณะที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศเนี่ยค่อนข้างมาก โดยอิงจากสิงคโปร์นะที่เคยจัดเมื่อปี 2522 เนี่ยทำรายได้รวม 3.5 พันล้านบาท จากนักท่องเที่ยวที่เข้าชมทั้งหมด 300,000 คน
อืม
ส่วนเมลเบิร์นนะเคยจัดเมื่อปี 2523 ทำรายได้รวมได้มากกว่า
อืม
2.2 พันล้านบาท จากนักท่องเที่ยวที่เข้าชมทั้งหมด 4.4 แสนคน
อืม
อืมค่ะ ทั้งนี้ถ้าเรื่องสถานที่ในการจัดแข่งขันเป็นกทมนะเขาก็มองว่าจะช่วยส่งผลดีต่อกลุ่มโรงแรมโดยตรง
อืม อืม
อืมก็คือโดยกลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะได้ประโยชน์เรียงลำดับจากมากไปน้อยเนี่ย ก็จะมี เอราวัณเซนเทล มิ้น HHR
อื
อื
ม
ใช่แล้วเขาก็มองบวกต่อกำไรนะคะกำไรของบริษัทเหล่านี้ก็น่าจะปรับเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
ใช่จาก จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพัก
ก็สอดคล้องก็สอดคล้องเมื่อมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นกำไรก็น่าจะดีขึ้นด้วยอืมก็สอดคล้อง
ในโรงแรม ใช่ก็สอดคล้อง กำไร ใช่อันนี้มันก็เป็นบวกต่อธุรกิจโรงแรมที่เขามอง
อืมอืม
ค่ะอือหือ
อืมก็ในมุมของที่ต้นหามาเหมือนกันก็คือของบลกรุงศรีอะพี่เอเขาก็มองว่าเป็นมุมมองบวกนะถ้าหากประเทศไทยเนี่ยได้รับคัดเลือก
อืม
ในการเป็นเจ้าภาพงานฟอร์มูล่าวันครั้งนี้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะการแข่งขันบนท้องถนนในกรุงเทพมหานครซึ่งจะกระตุ้นในเรื่องของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้นด้วยโดยอ้างอิงจากตัวสิงคโปร์แกรนด์กลางปีครั้งที่แล้วเนาะ
เออ ค่ะ อืม
สิงคโปร์กลางปีใน2023มาซึ่งมีผู้ชมกว่า 250,000 คนไม่น้อยเลยนะแล้วก็สามารถช่วยดันจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง
อืม
20%ในสิงคโปร์นะ
อืม ค่ะ
หากจากในกรุงเทพเนี่ยด้านฝ่ายวิจัยของบลกรุงศรีเนี่ยเขาก็มองว่า
อืม
สัดส่วนโรงแรมในกรุงเทพเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ไม่น้อยเลยทีเดียว
อืม
โดยเขาก็มองว่าตัวของ ERW เนี่ยมีความน่าสนใจ
อืม
เพราะว่าตัวเอราวัณเนี่ยก็ได้สัดส่วนในกรุงเทพเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ประมาณ
อืม
68% สัดส่วนรายได้นะฮะรวมถึงของ
อืม อืม
AWC เองเนี่ยก็มีสัดส่วนรายได้ในกรุงเทพถึง
อืม
60% แล้วก็ตัวของ
ค่ะ
Centel เองอีก 31%
อืม
นะ
นะ
กลุ่ม
ก็กลุ่มโรงแรมอะนะได้ประโยชน์ไปเต็มๆอืม
แต่อีกมุมหนึ่งที่เราคุยกันตอนต้นว่า กลุ่มโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ก็น่าสนใจนะ
ใช่ พวกทำถนนหนทางต่างๆเนาะพวกขนส่งคมนาคมก็น่าจะได้นะพวก
BM
ใช่ BM รถไฟฟ้า
อืม
BTS อย่างเงี้ย
อืม
ส่วนที่ได้ประโยชน์จากรถไฟฟ้าก็เป็นพวกโฆษณาต่างๆเนาะโฆษณา
อ๋อป้ายโฆษณา
ตะ out of home พวก BGI แพน B อะไรเงี้ยก็น่าจะ
อืม
โดดรับเข้าขึ้นมาด้วยอืม
อาจจะมีอานิสงส์ตรงนี้เข้าไปหนุนของเขาได้อืมมีความ
ใช่ อืม มันก็ช่วยสร้างงานในหลายอาชีพที่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่นี้แน่อย่างแน่นอนน้องเติ้ลพี่ว่าแบบธุรกิจอาหารเอยหรือ
อืม ใช่อย่างที่บอก
ใช่อาหารเอยกลุ่มฟู้ดกลุ่ม นอกจากกลุ่มท่องเที่ยวนะเราพูดถึงกลุ่มท่องเที่ยวรับเหมาเนาะ
ห้างสรรพสินค้า
ก่อสร้าง ห้างสรรพสินค้า
อืม
อาหารเนี่ยเออเนี่ยก็คือได้หมดได้หมดทุกกลุ่มจริงๆแต่ขอเลย
ได้หมด อืม ขอว่า
ขอว่าขอสัก 5 ปีเนาะเราเป็นเจ้าภาพก็จะดีมากเพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเราก็หด
สุดอืม
ซบเซาเนาะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเนาะที่หายไป
อืม อืม
ก็ถ้าสมมุติว่า จะมีอะไรที่เป็นข่าวดีในช่วงอีกปี3ปีข้างหน้ามันก็ถือว่าเป็นช่วงที่จังหวะนี้แหละใช้จังหวะนี้แหละเตรียมตัวปรับแผน
อืม อืม
รุกธุรกิจให้มันแบบสอดคล้องกับ ประเทศไทยที่จะได้รับงานใหญ่ๆอืม
อืม อืม ก็อย่างที่น้องเคยทำข้อมูลมาพี่เอก็เขาบอกว่าในมุมมองสายตาของนักท่องเที่ยวจีนนะเนาะเขาก็มองว่าไทยเองเนี่ยเขาเที่ยวกันซ้ำจนแบบมันไม่มีอะไรใหม่ๆอืม
อืม มันไม่มีอะไรแล้วเออ
เขาก็เลยมองว่าอย่างตัวรัฐบาลล่าสุดเองเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขาก็เหมือนประมาณว่าเออแล้วงั้นเราก็จัดพวกอีเวนต์บ่อยๆ
อืม อืม ใช่อืมพี่ว่า
น่าจะดึงนักท่องเที่ยวได้ดี
คอนเสิร์ตเนี่ยก็น่าสนใจนะที่เขาจะให้มาเป็นแบบ event hub เนาะในไทย
อืม
ก็โอเคนะพี่มองว่าพวก เขาเรียกว่าอะไรอะศูนย์จัดแสดงงานเหรอพี่อาจจะใช้คำไม่ถูกนะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าอาจจะเป็นแบบเรื่องอีเวนต์แบบคอนเสิร์ตหรืออะไรที่มันเป็น
อืม
ที่มันยิ่งใหญ่อะพี่ว่าอันเนี้ย
ใช่
มันน่าจะช่วยดึงนักท่องเที่ยวกลับมาได้
เขาก็จะใช่เขาพยายามจะดึงเนี่ยแหละฮะตัวของทททเองเขาก็พยายามจะดึงเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่เป็นเชิงคอนเสิร์ตที่มนุษย์สร้างขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็รวมถึงกีฬาจัดกีฬาต่างๆที่เป็นระดับนานาชาติเพื่อดึงนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาชมในประเทศไทยมากขึ้น
อืม อืม อืม
ก็เอามาลุ้นกันว่าตัวงานของ Formula One เนี่ยเขาจะไป
รอบหนึ่ง
คว้ามันมาได้
ประมาณอืม
ก็มาลุ้นกันไปนะครับ
ใช่ ใช่
ก็อ่ะถือว่าเป็นช่วงนี้เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งละกันที่
ข่าวดี ใช่
ตามปัจจัยรายล้อมที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องน่ากังวลเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะ
เอาใจช่วยประเทศไทยด้วยนะฮะแล้วก็เอาใจช่วยพวกเราด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราได้ในทุกๆช่องทางรอบหน้าจะมา recap ประเด็นอะไรติดตามกันด้วยครับ